โตโยต้าอินโดนีเซีย รุกตลาดช่วงกลางปีด้วยการเปิดตัวรถใหม่หลายโมเดล กับการเปลี่ยนรุ่นที่มีการตกแต่ง TRD มาเป็นตัวแต่ง GR Sport ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ Toyota Fortuner เปิดตัวทำตลาดทั้งหมด 2 รุ่นย่อย มีทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน พร้อมชุดแต่งเสริมความเข้มดุดัน Toyota Fortuner GR Sport เวอร์ชันอินโดนีเซีย จะเน้นชุดแต่งเสริมหล่อเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เน้นในด้านสมรรถนะมากนัก ยังคงอิงจากรุ่น standard สิ่งที่ต่างไปจากรุ่นปกติ คือการติดตั้งกระจังหน้าใหม่ สีโครเมียมรมดำ ชุดแต่งกันชนหน้าพร้อมไฟตัดหมอก LED ล้ออัลลอยปัดเงาขนาด 18 นิ้ว ยาง 265/60 สติกเกอร์ GR บริเวณด้านข้างประตู ด้านหลังติดตั้งชุดแต่งและโลโก้ GR Sport นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์เปิดฝาท้ายอัตโนมัติ ภายในห้องโดยสารเน้นโทนดำทั้งหมด พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว จอความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารตอนหลังขนาดใหญ่ รวมถึงแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ทางด้านขุมพลังจะมีทั้งหมด 2 แบบครับ คือเครื่องยนต์ดีเซล ขนาด 2.4 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 150 แรงม้า ที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิด 400 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาที และเบนซินขนาด 2.7 ลิตร Dual VVTi ให้กำลัง 163 แรงม้า ที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิด 242 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที ทั้งหมดมาพร้อมเกียร์ออโต้ 6 สปีด แต่ไม่มีเฟืองท้าย diff lock นะครับ เนื่องจากเป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ ตัวถังภายนอกมีให้เลือก 5 สี คือสีขาว สีเงิน สีเทาเข้ม สีดำ และสีน้ำตาล ราคาของ Toyota Fortuner GR Sport ดีเซล 2.4 ลิตร คิดเป็นเงินไทยไม่รวมภาษีนำเข้า อยู่ที่ 1,251,000 บาท และเบนซิน 2.7 ลิตร ราคา 1,391,000 บาทครับ